สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกแล้วนะคะกับวิชาชีววิทยาสามนะคะโดยคุณครูการนารีคนนี้คนเดิมนะคะและก็ยังอยู่ในหัวข้อเดิมก็คือโฟโตซินเทซิสค่ะแต่เอ๊ะนักเรียนนะคะครูบินมาจากป่าหิมพานต์นะคะเพื่อที่จะมาสวนเกษตรหลังโรงเรียนปากเกร็ดนะคะแต่ทำไมมาโผล่ที่ทะเลทรายเนี่ยตายแล้วและนักเรียนครูจะอยู่ไหนเนี่ยแต่เอ๊ะ ที่นี่มีพืช อยู่ด้วยเห็นไหมคะต้นกระบองเพชรนักเรียนสงสัยไหมคะว่าต้นกระบองเพชรน่ะเขา ปกติแล้วเขาจะมีปากใบเปิดในช่วงกลางคืนกลางวันปากใบจะปิดแล้วเขาจะมีกลไกการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ได้อย่างไรเนี่ยจะเหมือนพืช ซี สาม หรือเปล่านะ เอ๊ะยังไงกันแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยว รอนักเรียนครูแป๊บหนึ่งเขาต้องตามครูมาแน่นอนเพราะเขาเป็น เอฟ ซี ของครู มากันแล้ว มาเลยมาเลยค่ะ มาแล้วมาแล้วนะคะนี่เดี๋ยวมาจอดเลยเดี๋ยวครูจะพาไปดูนะคะการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ของพืชในทะเลทรายแล้วก็พืชอื่นๆบ้างที่ไม่ใช่พืช ซี สาม พร้อมกันหรือยังคะพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในหัวข้อการเพิ่มความเข้มข้นของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาดูนะคะว่าพืชที่ไม่ใช่พืช ซี สาม จะมี C อะไรบ้างนะคะเขาจะมีกลไกการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ได้อย่างไรนะคะโอเคนะคะไปเลยนะคะ พืชบางชนิดนะคะ เกิดขึ้นในเขตร้อนอย่างเช่นพวกข้าวโพดข้าวฟ่างอ้อยหญ้าแพรกหญ้าแห้วหมูผักโขมจีนแล้วก็บานไม่รู้โรยแล้วก็ยังมีพืชอื่นๆอีกนะคะพืชพวกนี้นักเรียนรู้ไหมคะว่าการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์นั้นนะคะเวลาเขาตรึงคาร์บอนเข้ามานะคะสารตัวแรกที่เสถียรไม่ใช่เป็นสารที่มีคาร์บอนสามอะตอมแต่เป็นสารที่มีคาร์บอนสี่อะตอมนะคะพืชพวกนี้เราจะเรียกว่าพืช ซี สี่ เอ๊ะเราไปดูกันนะคะว่าเขามีกลไกการตรึงยังไงถึงได้คาร์บอนสี่อะตอมมานะคะเดี๋ยวครูจะพาเข้าไปดูเลยนะคะไปกันเลยค่ะ อันนี้เป็นใบพืชนะคะของพืช ซี สาม และพืช ซี สี่ ที่ตัดตามขวางแล้วนะคะ ในรูปกอไก่นะคะกอไก่ที่นักเรียนเห็นตรงนี้คือพืช ซี สาม ขอไข่คือพืช ซี สี่ นะคะ เรามาดูข้อแตกต่างที่ชั้นมีโซฟิลกันนะคะ ชั้นมีโซฟิลของพืช ซี สาม ก็จะมีเป็นไงคะ แบ่งชัดเจนว่านี่คือพาลิเซด นี่คือชั้นสปองจี้มีโซฟิลใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นพืช ซี สี่ เห็นไหมคะ ชั้นมีโซฟิลเขาเป็นไงคะ อ่า ไม่ชัดเจน แบ่งกันไม่ชัดเจน มีลักษณะคล้ายกันเลยนะคะ และที่สำคัญอีกอันนึงนะคะ bundle sheath นี่ของพืช ซี สี่ นักเรียนเห็นเขียวๆไหมคะ นี่คือคลอโรพลาสต์อ่าเขามีคลอโรพลาสต์แต่พืช ซี สาม เป็นไง ไม่มีคลอโรพลาสต์ที่ bundle sheath เพราะฉะนั้นนะคะ การตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ของพืช ซี สี่ ก็จะเกิดขึ้นสองครั้งนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าสองครั้งตรงไหนบ้างนะคะ เรามาดูการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช ซี สี่ กันนะคะ การสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช ซี สี่ นั้นนะ ขั้นก็จะมีขั้นของอ่าขั้นตอนของการสังเคราะห์สองขั้นตอนเหมือนกับพืช ซี สาม โดยในขั้นตอนของปฏิกิริยาแสงนะคะ ในเรื่องของการถ่ายทอดอิเล็กตรอนนั้นก็จะเหมือนกับพืช ซี สาม นะคะ แต่ต่างกันตรงที่ขั้นที่สองก็คือขั้นของการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ จะแตกต่างกันเนื่องจากว่าพืช ซี สี่ นั้นจะมีการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์สองครั้งนะคะ โดยครั้งที่หนึ่งจะเกิดขึ้นที่มีโซฟิล ครั้งที่สองเกิดขึ้นที่ bundle sheath นะคะ โดยครั้งแรกในการตรึงนั้นนะคะ จะมีการตรึงในรูปของไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนนะคะ แล้วตัวที่ทำการตรึงนั้นก็คือ พี อี พี นะคะ พี อี พี คือฟอสโฟอีนอลไพรูเวตนะคะ ซึ่งเป็นสารที่มีคาร์บอนสามอะตอม อ่า โดยมีเอนไซม์ พี อี พี คาร์บอกซิเลสนะคะ เป็นตัวช่วย จากนั้นนะคะ เมื่อรวมกันแล้วก็จะกลายเป็นออกซาโลอะซิเตตหรือ โอ เอ เอ ซึ่งเป็นสารที่มีคาร์บอนสี่อะตอม เราจึงเรียกว่าพืช ซี สี่ จากนั้น โอ เอ เอ ก็จะเปลี่ยนเป็นมาเลตนะคะ เป็นสารที่มีคาร์บอนสี่อะตอมเหมือนกัน จากนั้นมาเลตก็จะมีการเคลื่อนตัวเข้าสู่ bundle sheath ผ่านทางพลาสโมเดสมาตาเข้ามานะคะ แล้วก็แตกตัวเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับไพรูเวต ซึ่งไพรูเวตก็จะกลับออกไปสู่มีโซฟิล แล้วก็ใช้พลังงานนะสร้างกลับเป็น พี อี พี เพื่อไปตรึงคาร์บอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนคาร์บอนไดออกไซด์นะคะที่ได้มาตรงนี้ นะคะ ก็จะเข้าสู่วัฏจักรคาลวินอ่าโดยการตรึงจากใครคะ ก็คือ อาร์ ยู บี พี นะคะ ก็มีการตรึงแล้วก็เปลี่ยนเป็น พี จี เอ นะคะ แล้วก็เป็น จี สาม พี เป็นน้ำตาลใช่ไหมคะ ส่วนหนึ่งก็เอาไปสร้างเป็น อาร์ ยู บี พี นะคะอีกส่วนหนึ่งของ จี สาม พี ก็เอามาสร้างเป็นน้ำตาลเห็นไหมคะมีการตรึงสองครั้งและที่สำคัญนะคะ ใน bundle sheath มีเอนไซม์รูบิสโกแต่ที่มีโซฟิลของพืช ซี สี่ เป็นไงคะไม่มีเอนไซม์รูบิสโกมีแต่ พี อี พี คาร์บอกซิเลสเพราะฉะนั้นโอกาสที่รูบิสโกจะสัมผัสกับออกซิเจนนะก็เป็นไปได้ยาก พืช ซี สี่ จึงไม่เกิดปฏิกิริยาที่เราเรียกว่า photorespiration นะคะจะไม่มีผลกระทบกับเขาเพราะว่ารูบิสโกอยู่ใน bundle sheath ใช่ไหมคะไม่มีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับออกซิเจนของชั้นในชั้นมีโซฟิลนะคะ ทีนี้มาดูอีกพืชหนึ่งนะคะอันนี้เป็นพืชในทะเลทรายที่แห้งแล้งนะคะในที่แห้งแล้งเราเรียกว่าพืช CAM นะคะ CAM ย่อมาจากอะไรก็มาจากคำว่า Crassulacean นะคะ Acid Metabolism นะคะพืชที่นี้ก็จะพบในที่แห้งแล้งอย่างเช่นในทะเลทรายนะตัวอย่างพืชอย่างเช่นกระบองเพชร กล้วยไม้กุหลาบหิน คว่ำตายหงายเป็นหรือสับปะรดนะคะสับปะรดเนี่ยโดยปกติแล้วเขาก็จะมีการตรึงคาร์บอนแบบพืช ซี สาม แต่ในภาวะที่เขาขาดน้ำเขาก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นพืช CAM อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไง CAM ต่างจากพืช ซี สี่ และ ซี สาม อย่างไร เรามาดูนะคะการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ของพืช CAM กันนะคะการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ของพืช CAM นี้ก็จะเกิดขึ้นสองครั้งเช่นเดียวกับพืช ซี สี่ นะคะแต่ต่างกันตรงที่การตรึงคาร์บอนทั้งสองครั้งเกิดในเซลล์เดียวกันแต่เกิดต่างช่วงเวลากันเท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าต่างกันยังไง เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าพืช CAM นั้นนะคะเป็นพืชทะเลทรายปากใบเขาจะเปิดในเวลากลางคืนเพราะฉะนั้นการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ของเขาก็เป็นไงคะก็จะมีการตรึงในเวลากลางคืนนั่นเองโดยนะคะ เมื่อกลางคืนปากใบเปิดนะมีคาร์บอนไดออกไซด์ก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะคะ การตรึงนั้นก็จะตรึงในรูปของ ไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนนะคะตัวที่มาตรึงก็คือ พี อี พี เหมือนกันนะคะ พี อี พี มาตรึงโดยมีเอนไซม์ พี อี พี คาร์บอกซิเลสนะคะเป็นตัวช่วยนะคะ ก็จะได้เป็นกรด oxaloacetic acid ซึ่งเป็นสารที่มีคาร์บอนสี่อะตอมเหมือนกัน จากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็น มาลิกใช่ไหมคะหรือมาเลตเก็บไว้ในแวคคิโอ เก็บไว้เลยนะ ทั้งคืนจะทำอยู่แค่นี้ พอเช้านะคะ เริ่มมีแสง เริ่มเกิดปฏิกิริยาแสงใช่ไหมคะ มี เอ ที พี มี เอ็น เอ ดี พี เอช พร้อมนะคะ ตัวมาลิกตัวนี้ก็จะเคลื่อนตัวออกจากแวคิโอแล้วกลับเข้าสู่เซลล์เดิมโดยนะคะ ก็จะปล่อยนะคะคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แล้วก็เป็นไพรูเวตเอาไปสร้างเป็น พี อี พี เหมือนเดิม ส่วนคาร์บอนไดออกไซด์นั้นก็เป็นไงคะ ก็จะ ถูกส่งเข้าสู่ วัฏจักรคาลวินนะคะ แล้วก็มี อาร์ ยู บี พี มาตรึงนะคะ เพื่อสร้างเป็นน้ำตาลต่อไป เห็นไหมคะ การตรึงเกิดขึ้นสองครั้งแต่ ต่างเวลากันนะคะ โดย ตรึงคาร์บอนในเวลากลางคืน แต่สร้างน้ำตาลในเวลากลางวันนะคะ และบริเวณที่เกิดขึ้นก็จะเกิดอยู่ ที่เดียวก็คือที่มีโซฟิลนะคะ นี่คือการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ของพืช CAM ทีนี้มาดูนะคะ การเปรียบเทียบระหว่าง สาม ชนิดเลยนะคะ ก็คือพืช ซี สาม พืช ซี สี่ และพืช CAM นะคะ พืช ซี สาม การตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นที่มีโซฟิลครั้งเดียวนะคะ ส่วนพืช ซี สี่ เป็นไงคะ มีการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์สองครั้ง ครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นที่มีโซฟิล ครั้งที่สองเกิดขึ้นที่ bundle sheath ส่วนพืช CAM นะคะ มีการตรึงคาร์บอนสองครั้งเหมือนกัน แต่เกิดในเซลล์เดียวก็คือเกิดขึ้นที่มีโซฟิล แต่การตรึงคาร์บอนครั้งที่หนึ่งจะเกิดในเวลากลางคืน ตรึงครั้งที่สองเกิดขึ้นในเวลากลางวัน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพืช ซี สี่ และพืช CAM นั้นจะไม่เกิดปฏิกิริยาที่เราเรียกว่า photorespiration เพราะอะไร เพราะพืช ซี สี่ นั้นเอนไซม์รูบิสโกจะอยู่ใน bundle sheath เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเป็นไงคะ เจอออกซิเจนในมีโซฟิลก็มีโอกาสน้อยนะคะ ก็จะไม่เกิด photo ส่วนพืช CAM เป็นไง เนื่องจากว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั้นก็จะมาถูกปล่อยในวัฏจักรคาลวินเกิดขึ้นในเวลากลางวันซึ่งปากใบปิด เพราะฉะนั้นนะคะคาร์บอนไดออกไซด์เป็นไงคะ ก็จะไม่ถูกปล่อยออกมาทางนอก ก็จะมีความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ในเซลล์สูงนะคะ ดังนั้น เขาก็จะไม่เกิด photorespiration นะคะ นี่คือข้อดีของพืช ซี สี่ และพืช CAM แต่ไม่ว่าจะเป็นทั้งพืช ซี สาม ซี สี่ และ CAM สุดท้ายกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเป็นไงคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้เราก็จบเรื่องของการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ของพืช ซี สี่ และ CAM เป็นไงบ้างคะ เข้าใจบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะคะ ลองทบทวนในใบความรู้ หรือไม่ก็ลองดูคลิปใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ อ่านเยอะๆเราก็จะได้เข้าใจนะคะ อ่า เดี๋ยวนักเรียนต้องเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะคะ กลับบ้านเสร็จอย่าลืมทบทวนกันนะคะ แล้วเรามาพบกันในบทเรียนต่อไป อ่า เด็กๆขึ้นรถกลับบ้านได้แล้วค่ะ เดี๋ยวครูก็จะต้องกลับเหมือนกันนะคะ เราจะต้องกลับไปที่โรงเรียนปากเกร็ดนะคะ อ่า เด็กๆเร็วค่ะ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะตามไปส่งเด็กๆด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ